เพราะเรารู้ว่าสัญญาณความร่วงโรยมีมากกว่าแค่ริ้วรอย
ยังไม่เห็นริ้วรอยชัด ไม่ได้แปลว่ายังไม่แก่
ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอยลึก ยิ่งนานยิ่งแก้ยาก
ผิวฝ่อ รูปหน้าเปลี่ยน แก้ยากสุด
L'Oreal Revitalift ครีมลดเลือนริ้วรอย ยอดขายอันดับหนึ่ง มีเทคโนโลยีเฉพาะเพื่อปัญหาผิวที่ต่างกัน
Revitalift Laser ให้ผิวเด้งดูเต่งตึง
Revitalift Dermalift ริ้วรอยลึกดูลดเลือน ผิวดูยกกระชับ
Revitalift Filler ดันผิวฝ่อให้ฟู ดูอ่อนเยาว์จนคาดไม่ถึง
L'Oreal Skin Expert Paris.
ที่หนึ่งที่เราทุกคนคู่ควร